พื้นไม่เปียกน้ำ
พื้นไม่เปียกน้ำ
สถานการณ์ปลอดภัย
สถานการณ์ปลอดภัย
โอเคนะ ไม่ตื่นนะคะ ขอความช่วยเหลือ ยกแขนขวาขึ้นมา
ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ช่วยพูดตรงอย่าลืมพูดนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
มีคนหมดสติ
ช่วยโทร 1669
ช่วยโทร 1669
นำเครื่อง AED มาด้วย
นำเครื่อง AED มาด้วยค่ะ จะตายหรือไม่ตายคะเนี่ย ตัวให้อ่อนไหม ตัวให้อ่อน
เมื่อกี้นะคะ ข้างซ้ายยังแตะไว้ตรงปลายคางนะคะ เป่าปาก ปล่อยมือ คราวนี้ปล่อยมือจมูก นับหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบจมูก เป่าปาก ปล่อย นับสอง อันนี้ก็คือถือว่าหนึ่งรอบนะคะ ปั๊มอย่างนี้ไปทั้งหมดห้ารอบ แล้วค่อยมาประเมินดูอีกทีนิดนึง คุณ สองรอบเนาะ ไม่ตอบสนองนะคะ ยกมือขวาขึ้น ขอความช่วยเหลือนะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทร 1669 นำเครื่อง AED มาด้วย ค่ะ คราวนี้วัดตำแหน่งนะคะ ปั๊มเลยค่ะ ค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 4 5 6 7 8 9 10 11 12 4 5 6 7 8 9 10 โอ เค บีบจมูกเป่าปาก เป่าเรียบร้อย ปล่อยมือด้วยนะคะ ปล่อยมือตรงจมูกนะ นับหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบจมูกเป่าปาก นับสอง โอเค หลังจากนั้นก็วนอย่างนี้นะคะ ห้ารอบเนาะ โอเคค่ะ ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ
พื้นไม่เปียกน้ำ
สถานการณ์ปลอดภัย โอเค เข้าไปข้างผู้ป่วยเลย พอ เดี๋ยวมาด้วยกัน ต้องพร้อมกันนะ ใหม่ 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 โอเคค่ะ คุณ ตื่นไหม ไม่ตื่นนะคะ ยกมือขวาขึ้น ขอความช่วยเหลือนะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มีคนหมดสติ
หมดสติค่ะ
ช่วยโทร
ช่วยโทร
เบอร์อะไร เบอร์อะไร
669
นำอะไร นำเครื่อง ได้ไหม ค่ะ โอเค ลองวางดูก่อนนะคะ ไว้เอาส้นมือนะคะ บริเวณที่เราจะกดเนี่ย วางไว้ตรงกึ่งกลางนะคะ โอเค คราวนี้อีกมือด้านหนึ่งล็อกเลยนะคะ ก็คือประกบแล้วก็ล็อกเลย หลังจากนั้นโน้มตัวไปข้างหน้าค่ะ แขนตึง ล็อกแขนเลย แขนตึง กดพร้อมกัน หนึ่งและสองและสามและสี่ แรงนิดนึงค่ะ คราวนี้หลังจากกดครบ 30 ครั้งนะคะ เปิดทางเดินหายใจเนาะ แตะหน้าผาก เชยคาง จะบีบจมูก เป่าปาก ปล่อย นับหนึ่ง บีบจมูก เป่าปาก ปล่อย นับสองนะคะ หลังจากนั้นก็ CPR ต่อนะคะ น่าจะพอได้กันแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูเรื่องซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่หน่อยนะคะ
ขอสี่คน คนเจ็บสี่คน